สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักกันทุกคนค่ะพบกับสวยเช่นกันนะคะที่ช่อง Sawitta Channel ค่ะเพื่อนๆจ้า วันนี้นะคะสวยก็เพิ่งว่างได้มาทำคลิปนะคะเพราะว่าติดธุระหลายอย่างเลยนะคะ ก็วันนี้สวยจะมาทำคลิป เปิดถุงของวัตสันต์ให้เพื่อนๆดูกันนะคะว่าวันนี้สวยได้อะไรมาใหม่นะคะแล้วก็มาเปิดดูพร้อมๆกันเลยนะคะเพื่อนๆจ้าไปค่ะ นี่ก็คือถุงวัตสันต์ถุงโตเลยนะคะเพื่อนๆจ้าเดี๋ยวนี้เนาะเวลาซื้อของเขาก็ไม่ให้ถุงกันแล้วนะคะก็ ต้องซื้อถุงนะที่วัตสันต์ก็ซื้อ3 บาทนะคะจะได้ถุงกระดาษใบนี้มานะคะหนักเลยทีเดียวค่ะเพื่อนๆจ้ามาดูกันค่ะว่าข้างในสวยซื้ออะไรมาบ้างค่ะ ใส่แว่นหน่อยดีกว่า เพื่อความภูมิฐาน <laughs> เวลาใส่แว่นเนี่ยก็จะเห็นไฟดวงกลมๆอยู่ด้านหน้าเนาะ <laughs> เป็นเจลล้างหน้านะคะที่เคยใช้มาแล้วนะคะเพื่อนๆจ้าตัวนี้นะคะ Acne Age Gentle Cleanser นะคะสูตรนี้เป็นสูตรสำหรับ ผิวบอบบางและผิวที่มีแนวโน้มเป็นสิวนะคะตัวนี้ ก็ใช้คู่กับ Cetaphil อยู่นะคะสลับใช้แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวใหม่ที่มีความรู้สึกว่าใช้แล้วชอบแล้วก็อ่อนโยนต่อผิวนะคะสวยก็เลยซื้อมาสต็อกไว้นะคะเพื่อนๆจ๋า ส่วนตัวนี้นี่เป็นตัวใหม่ของ Eucerin นะคะเป็น โทนเนอร์นะคะเพื่อนๆจ๋าตัวนี้ตัวใหม่ของเขาค่ะโทนเนอร์ แสงสะท้อนสะท้อนเนาะEucerin Ultra Sensitive Hyaluron ที่สวยสนใจก็เพราะว่าเขาใส่ไฮยาลูรอนเข้าไปนะคะสวยก็เลยอยากลองนะสวยยังไม่เคยลองโทนเนอร์ที่ใส่ไฮยานะคะสวยก็เลยเอามาลองดูนะคะเพราะว่าของ Eucerin เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะเหมาะสำหรับคนที่ผิวบอบบางแพ้ง่ายนะคะสวยก็เลยค่อนข้างจะมั่นใจในแบรนด์นี้นะคะอันนี้ก็เอามาทดลองใช้ดูนะคะเป็นขนาด 200 ml นะคะเพื่อนๆจ๋าที่ช่วงนี้ ผิวหน้าค่อนข้างจะเป็นผิวหน้าที่แบบว่าผิวแห้งขาดน้ำนะคะพออายุเราเยอะขึ้นผิวหน้าเราก็จะเปลี่ยนไปตามวัยเราด้วยนะคะบางท่านก็อาจจะเป็นช้าบางคนอาจจะเป็นเร็วนะแต่ ตัวสวยเองนะคะตอนนี้ก็คือผิวแห้งขาดน้ำเลยนะจ๊ะ <laughs> ด้วยวัยนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นอีกโทนเนอร์อีกตัวหนึ่งนะคะที่สำหรับผิวบอบบางแพ้ง่ายนะคะเขาค่อนข้างจะโด่งดังในโซเชียลนะคะเพื่อนๆจ๋าสวยก็อยากลองมานานแล้วนะคะวันนี้ไปเจอที่วัตสันต์มานะคะก็เลยไหนเอามาลองดูซินะคะอันนี้เป็นสินค้านำเข้านะคะเพื่อนๆจ๋าค่อนข้างที่จะโด่งดังมาพักใหญ่เลยทีเดียวนะคะแต่สวยยังไม่มีโอกาสได้ลองนะคะวันนี้ก็เลยเอามาลองด้วยนะคะตัวนี้ Facial Toner with Hazel Aloe Vera Formula Rose Petals Alcohol Free นะคะตัวนี้ก็คือไม่มีแอลกอฮอล์นะจ๊ะตัวนี้ก็ค่อนข้างโด่งดัง เห็นว่าเป็นแบบผสมกุหลาบด้วยนะคะ เขาเขียนว่า oil free นะคะเดี๋ยวสวยจะลองใช้แล้วก็ดีไม่ดียังไงเนาะสวยก็ค่อยมาพูดอีกทีนะคะเห็นว่าเขาน่าใช้ ส่วนอันนี้นิเวียตลับสีน้ำเงินนี่นะคะก็สวยเห็นที่พี่สัญญาใช้นะคะแล้วก็สวยไปเห็น หลายๆท่านใช้นะคะแล้วก็บอกว่าดีนะสวยจะลองเอามามาร์กหน้าดูนะคะเห็นว่า อู้หลายๆคนว่าเขาดีนะแล้วก็เป็น ครีมที่ราคาถูกนะคะแต่ว่าให้ผลลัพธ์ที่ดีนะคะสวยไปมองดูหลายๆท่าน รีวิวนะคะมีความรู้สึกสนใจถามว่าเคยใช้ไหมสวยเคยใช้อ่ะเคยใช้นานมากแล้วนะคะแต่ไม่เคยเอามาแบบมาร์กหน้าจริงจังนะคะ สวยจะลองดูนะคะตัวนี้100 กว่าบาทนะคิดว่าน่าจะ100 นีเวียครีม250 ml อยู่ที่169 บาทนะคะตัวนี้ส่วนตัวนี้นะคะเป็นครีมทาฝ้านะคะเพื่อนๆจ๋าเห็นกันไหม ตัวนี้นะคะเป็นแบรนด์ไทยนะคะซึ่งสวยได้นั่งพูดกับ พนักงานขายนะคะสวยก็ไปด้อมๆมองๆนะคะเพราะว่าอยากจะได้ครีมทาฝ้าเนาะลดฝ้าลดกระจุดด่างดำอะไรอย่างเงี้ยด้วยวัยของเราแล้วเนี่ยบางทีนะถ้าเราไม่ทาพวกนี้บางครั้งหน้าเราก็จะหมองขึ้นมาอีกนะตอนนี้สวยก็มีความรู้สึกว่าหน้าหมองนะคะสวยก็เลยอยากเอามาใช้เพราะว่าไอ้ตัวที่ทาฝ้าอะไรต่างๆที่สวยเคยมีก็ได้หมดไปแล้วเนาะสวยก็เลยอยากลองตัวนี้นะคะ ชื่อของเขา เมเลสมานะคะเมเลสมาครีมนะคะตัวนี้ เป็นแบรนด์ไทยนะคะแล้วก็เป็นแบรนด์ที่ เขาบอกว่าพวกบรรดา beauty blogger ทั้งหลายอ่ะค่อนข้างที่จะรีวิวเยอะนะคะแล้วก็เป็นครีมที่ดังจากการรีวิวนะคะซึ่งวัตสันต์ได้นำเข้ามาเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นอะไรที่ขายดีเขาบอกอย่างนี้นะคะสวยก็เลยจะลองดูนะคะเจ้าครีมตัวนี้เป็นสิ่งใหม่นะคะที่สวยยังไม่เคยลองใช้บางสิ่งบางอย่างเป็นของที่เขา รีวิวกันมาเยอะแยะแล้วแต่สวยยังไม่เคยใช้นะคะบางสิ่งบางอย่างคนอื่นเขาใช้แล้วดีจริงนะแต่บางครั้งพอมาอยู่กับผิวหน้าเราอาจจะไม่ดีก็ได้นะคะเพื่อนๆจ้าฉะนั้นสวยต้องได้ลองก่อนนะคะ ซึ่งการลองอะไรสวยค่อนข้างที่จะระมัดระวังในการลองครีมนะคะค่อนข้างที่จะกลัวนะคะแล้วก็สวยก็ได้ซื้อเป็น sun cream ของเขามาด้วยนะคะตัวนี้นะคะ SPF 50 นะคะ PA 4บวกนะคะตัวนี้Lawrence High Sun ชื่อของเขานะคะ เขาบอกว่าเขาแนะนำว่าให้ใช้คู่กับ เจ้าตัวเนี้ยเขาแนะนำมานะคะว่าให้ใช้คู่กันนะคะสวยก็จะเอามาลองดูนะคะ ตัวนี้ เขาบอกว่า ช่วยปกป้องแสงสีฟ้าด้วยนะคะตัวนี้ เจ้าตัวนี้นะคะปกป้องแสงสีฟ้าหรือว่าแสงจากสมาร์ทโฟนคอมพิวเตอร์หน้าจอทีวีนะคะอันนี้เขาก็ป้องกันด้วยนะคะเป็น Biore นะคะ Biore Sun Cream นะคะสำหรับทาตัวนะคะสวยจะซื้อไปคืนเพื่อนนะคะตั้งแต่ พี่ชัยมาเที่ยวจังหวัดกระบี่เนาะวันนั้นไปเที่ยวทะเลกันแล้วสวยไม่มี sun cream นะคะสวยยืมมา sun cream ของเพื่อนไปแล้วเดี๋ยวสวยก็ซื้อเจ้าตัวนี้นะคะไปทดแทนให้เพื่อนนะคะก็ไม่รู้ว่าจะดีหรือไม่ดีนะแต่ที่แน่เขาบอกว่าเป็นสูตร white นะสูตรขาว เห็นเขาว่ามานะคะ ไปBiore UV นะคะตัวนี้ ฉลากเขาน่ารักเนาะขวดเขาสวยๆดีจะซื้อไปคืนเพื่อนเพราะว่าเอา ครีมกันแดดของเพื่อนมาหนึ่งหลอดยังไม่ได้ซื้อไปคืนนะอันนี้จะซื้อไปคืนนะจ๊ะ ก็นี่บรรดาเหล่าแผ่นมาร์คทั้งหลายนะคะนี่ สองแม่ลูกมาร์กด้วยกันนะจ๊ะ เพราะว่าของเก่าสวยรู้แล้วแหละว่าดีแล้วนะคะดีแต่ว่าอันนี้เป็น สูตรใหม่นะคะอันนี้กะว่าซื้อมาใช้เองนะนี่ราคาไม่แพงนะคะ24 บาทนะคะ The Medi นะคะตัวนี้ สูตรนี้สวยซื้อมา4ซองนะคะ เพราะว่าสวยกะว่าจะมาไว้ใช้เองนะคะเขาเขียนว่าเป็นผลิตภัณฑ์จากใยธรรมชาติไม่ระคายเคืองผิว เหมาะกับทุกสภาพผิวปราศจากน้ำหอมแอลกอฮอล์พาราเบนนะคะ SLS นะคะ พาทาเลสนะคะแล้วก็สารลด แรงดึงตึงผิวนะคะ อันนี้จะเป็นสูตร สำหรับผู้ที่มีปัญหาผิวแห้งและขาดน้ำนะคะฉะนั้นก็คือสวยเลยค่ะนะคะผิวแห้งขาดน้ำนะคะลองใช้ดูนะคะดีไม่ดียังไงและสวยมา confirm นะคะแต่ว่า ของ The Leader ของเก่าอ่ะดีมากนะคะวันนี้ก็เห็นว่ามีลดอยู่นะ รู้สึกว่าซื้อชิ้นหนึ่ง70 กว่าบาทนะคะแต่ว่าซื้อ1แถม1นะคะเมื่อเราคิดราคา2ชิ้นแล้วก็ตกชิ้นหนึ่งไม่ถึง40เลยเนาะ ตกที่30 กว่าบาทนะถูกกว่าที่วัตสันโปรครั้งก่อน ชิ้นละ49 บาทด้วยนะตอนนี้ถูกลงมาอีกนิดนึงนะคะแต่เผอิญว่าสวยอยากลองของใหม่เนาะ ส่วนตัวนี้นะคะก็ยี่ห้อเดียวกันนะคะอันนี้เป็นสูตรสำหรับปัญหาสิวและรูขุมขนกว้างนะคะอันนี้ซื้อมาให้ลูกชายนะคะเป็นยี่ห้อเดียวกันเนาะแผ่นละ24 บาท ส่วนตัวนี้ สูตรสำหรับ ปัญหาจุดด่างดำผิวหมองคล้ำนะคะอันนี้น่าจะเป็นของสวยนะคะอันนี้สูตรนี้ ส่วนตัวสีเทาๆนี้นะคะก็จะเป็นสูตรสำหรับสิวอุดตันและความมันส่วนเกินนะคะสูตรนี้นะคะสวยก็จะซื้อมาไว้ให้ลูกชายอีกเช่นเคยนะสองแม่ลูกก็จะนอนมาร์กหน้ากันยาวๆเช่นเคยเห็นเยอะๆอย่างนี้นะคะใช้แป๊บเดียวค่ะถ้าใช้วันเว้นวันก็ ไม่เกินอาทิตย์หนึ่งก็หมดแล้วนะส่วนนี้นะคะก็จะเป็นมาร์คของวัตสันนะคะเพื่อนๆบอกว่า make in Korea นะคะก็เป็น tomato นะคะตัวนี้ก็เป็นอะโลเวรานะคะก็เดี๋ยวจะลองใช้ดูนะส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ใช้เป็นแบรนด์ของวัตสันโดยตรงไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นี่จะเป็นครั้งแรกนะที่ลองใช้ของเขาดู และอันนี้นะคะก็คืออเนซ่านะเป็นครีมกันแดดตัวดัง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 แต่สวยไม่มีโอกาสได้ใช้วันนี้ก็เลยเห็นเขามีหลอดเล็กด้วยนะคะสวยก็เลยหยิบมาเพราะว่า หลอดใหญ่จะตกอยู่ที่899 บาทนะคะ วันนี้หลอดเล็กก็มีไม่กี่สูตรหรอกที่สวยเห็นนะคะสวยก็เลยเอามาเพราะว่าตัวนี้นะคะเขาบอกว่ากันแดดเนื้อ BB ปกปิดจุดด่างดำนะคะ ให้ผิวดูสวยเรียบเนียนใสนะคะตัวนี้นะคะ ของอเนซ่านี่เขาเป็นกันแดดตัวดังเนาะแต่ว่าสวยยังไม่เคยลองนะคะ skincare นะคะ BB Foundation A SPF 50 PA 4บวกนะคะตัวนี้ โอ้ สวยเพิ่งรู้ว่าอันเล็กแค่นี้แพงมากรู้งี้หยิบหลอดใหญ่ก็ดี เห็นเขาบอกว่าราคาไม่กี่ร้อยอ่ะ200-300ทำไมในนี้บอก ราคา690ใช่เหรอ อันนี้เป็นแบบบีบีเนาะเพื่อนๆเนาะบางคนเนาะเขาไม่อยากจะแบบว่า ใช้รองพื้นนะใช้กันแดดแล้วก็จบเลยก็เป็นตัวสูตรบีบีนี่นะคะใช่เหรอ690เลยเหรออ๋อไม่ใช่ของวัตสันนี่ชิ้นละ59 บาทนะคะซื้อ1แถม1 ยูสลีนโทนเนอร์นี่630 บาท เทเยอร์นี่569 บาท ตัวนี้อยู่ที่499 บาท ตัวนี้395 บาท UVBB ตัวนี้655 บาท แพงมาก อันนี้265 169 บาทของนีเวีย บีโอเล259วัตสันมาสนี่คือแผ่นละ59 บาท แล้วก็มาร์กยี่ห้อนี้นะคะราคา24 บาทนะคะต่อ1ชิ้นนะคะเวลาเราไปจ่ายตังค์ที่เคาน์เตอร์นะก็จะมีสินค้าลดราคานะคะอยู่ด้านหลังเคาน์เตอร์นะคะก็วันนี้นะคะสวยก็ไปได้เป็น body scrub มะขามนะคะของเขาค้อมานะคะขัดผิวกายให้กระจ่างใสนะคะตัวนี้นะคะในครึ่งราคาเนาะ ตัวนี้จะอยู่ที่119 บาท แล้วก็ไปแลกซื้อคอลลาเจนนะคะตัวนี้ในราคา294 บาทนะคะตัวนี้วันอุ้ยเพิ่งรู้ว่าคุณอ้ำเป็นพรีเซนเตอร์นะคะสวยไม่ได้มองนะคะ อ๋อแป้งของศรีจันทร์นะแป้งฝุ่นนะคะตัวนี้สวยซื้อมาในราคา70 บาทหรือ70 กว่าบาทนะคะอ๋อนี่ไงครึ่งราคา70อ๋อครึ่งราคา70อ๋อคอลลาเจนนี่294แต่ว่าลดครึ่งราคา เหลือ165นะคะ อ๋อมันเป็น3ชิ้นนะคะ ใน body scrub นี่ ไม่เห็นมีบอก ก็นี่คือของทั้งหมดนะคะที่สวยได้มาใหม่นะคะสิ่งที่สวยเคยใช้แล้วอ่ะ มีแค่ตัวนี้ กับตัวนี้ ที่เคยใช้แล้วนะอันนี้ใช้ดีนะคะแป้งศรีจันทร์นะแป้งฝุ่นคุมมันนะคะแต่ว่าเขาจะทำให้หน้าเราขาวขึ้นอีกนิดหนึ่งนะสวยก็เลยไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่แต่ถามว่าเรื่องความคุมมันดีไหมดีมากนะคะแล้วก็ส่วนตัวนี้นะคะก็คือใช้ดีเลยนะคะช่วยป้องกันสิวนะคะส่วนใหญ่ก็สวยก็จะซื้อมาติดบ้านไว้ให้ลูกชายใช้นะคะตัวนี้นะเป็นเจลล้างหน้านะคะ นอกนั้น นิเวีย เคยใช้เมื่อนมนาน รู้แต่ว่ากลิ่นก็หอมแต่จำ feeling ไม่ได้ก็เลยซื้อมาเพราะว่าพี่สัญญารีวิวบ่อยนะคะก็เลยอยากลอง นอกนั้นก็คือของที่ยังไม่เคยลองใช้มาก่อน ไม่เคยเลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวสวยใช้ไปสักพักนะคะสวยจะมาบอกใหม่นะคะว่าอะไรดีอะไรไม่ดีนะคะบางครั้งอ่ะสิ่งที่ดีสำหรับสวยหรือว่าสิ่งที่ดีสำหรับท่านอื่นนะบางครั้งมันอาจจะไม่เหมาะกับผิวหน้าเราเนาะบางครั้งนะคะ เราต้องใช้ด้วยตัวเองนะคะและสวยเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะคิดมากนะคะในการที่จะลองใช้อะไรสักอย่างนะคะถ้าดีสำหรับสวยจริงอ่ะสวยก็ถึงได้เอามาพูดนะคะเอามานี่นะไม่ดีสวยก็บอกว่าไม่ดีนะคะผิวหน้าแต่ละคนไม่เหมือนกันความแพ้ของแต่ละท่านก็ไม่เหมือนกันนะคะเพื่อนๆจ๋าก็คลิปนี้นะคะเป็นคลิปเปิดถุงของวัตสันต์นะคะเพื่อนๆจ๋า ดูกันไปก่อนเนาะ <laughs> แล้วเดี๋ยวยังไงสวยค่อยมาทำคลิปเรื่อยๆนะคะเพราะว่าช่วงนี้ก็เพิ่งได้ว่างนะคะเพื่อนๆจ๋าขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะคะขอบคุณทุก Subscribe นะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะสำหรับวันนี้สวยขอตัวลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆจ๋าบ๊ายบายสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย